สวัสดีค่ะ ชวนเพื่อนๆมาทำก้านไม้หอมกระจายกลิ่น ทำจากตะเกียบไม้ไผ่ หรือถ้าใครไม่มีตะเกียบไม้ไผ่เราก็ใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นได้นะคะ และเราก็จะมีขวดโหลแก้วค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ เพื่อนๆจะเลือกใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ กลิ่นใดก็ได้ตามที่เราต้องการค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม1ส่วนค่ะ น้ำเปล่าอีก1ส่วนค่ะ ใส่กานพลูค่ะ ประมาณ 6-7 ดอกค่ะ เราจะใช้ตะเกียบนะคะ เราจะใส่ไปประมาณ3คู่ ถ้าเพื่อนๆอยากให้หอมมาก ก็ใส่ไป 4-5 คู่ได้ค่ะ เอาไปวางไว้ในห้องนั่งเล่นได้นะคะสำหรับของเราจะวางไว้ในห้องนั่งเล่นใต้แอร์ค่ะ เวลาเปิดแอร์มา เขาจะหอมมาก ส่งกลิ่นหอมไปทั่วห้องค่ะ หอมแน่นอนค่ะ ปรับอากาศได้ดีเชียวค่ะ คลิปนี้จะลาไปเพียงแค่นี้ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ